นุ่มว่าซ้อกับวาได้แบบ
มันเบ้าใส่ไง
อืม
ก็อีลีฮะแล้วผู้เข้าใจบ่บอดเนาะเขาก็ส้มมาน่ารัก เด็กน้อย
อืม
ขอบีบีครับ
ลองไหม
จะมาเปิดไฟนะพอมืด
เออเดี๋ยวเปิดใจเลย
มาพี่น้องมากินข้าว วันนี้ได้เกาเหลาเนี่ย
อืม
เกาเหลา กินเกาเหลา
เป็นไรบาทที่ แย่งบ่บังเบิ่งให้ก่อน
เขาก็ว่าจางปางจางปางจางเปง
<laughs>
อาจางเปงจางปาง
เออ
แซ่บแซ่บ
อืม มาเด้อพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวทำได้
กินข้าวเหนียวอะไรบอก
กินยัง
เกาเหลา
กินได้ มาพี่น้องมา
มา
สบายดีจ้าจ้า
อืม ลืม มันสบายดีพี่น้องไป
ขอกินข้าว
ก๋วยเตี๋ยว
เอาเลย
ซุปหน่อไม้
เสียงรถอะไรกินน้ำ
อืม มาเด้อพี่น้อง ครับ พากันไปหาเชิญแถวริมโขงมา หาซื้อน้ำกิน
กูอยากเห็นคนหัวคนอิจฉาเด็กน้อย
อืม
คอยอยากหัวคนอิจฉาเด็กน้อย
วิจัยยังไงอีกเลย
อิจฉามานาน้อย
ล้างเลย
กินน้ำโค้กเยอะๆนะ จะได้แข็งแรง เล่นโทรศัพท์เยอะๆนะ
อืม
จะได้มีพัฒนาการที่ดี
มันว่าใช่
แต่งตัวสวยๆนะมี FC ชมจะได้ว่าลูกสวย
อืม
มาลาสวย
อืม จะพูดเพื่อ
เอากูอิจฉาเด็กไง นั่นแหละสันดานมัน ลูกมันบ่ได้แต่งตัวดีคือมานาดิ
อืม
น้องเห็นมานาแต่งตัวหน้าขาวพ่องเกลี้ยงใสอ่องพ่อง
อืม
ผู้ใดตาบอดว่าลูกกูอัน บ่สะอาดนะซุ่มตาบอด
อืม ตาบ่ได้บอดเอาใจบอด
มาหน้าน้อยนะเขาผิวสวยจ้าเขาไม่ใช่เด็กคนเขาไม่ใช่คนขาวหรอกแต่ผิวเขาเกลี้ยง
นะ
หรือว่ามึงจะเถียง
อืม
น่ะมันนา
เห็นไหม
อิจฉาฮอดว่าเขาแต่งโตให้ลูกเฮาพี่น้อง แต่งตัวอย่างกับ มันคิดว่าลูกมันเป็นดาราหรือไง มันคิดว่ามันเป็นดาราเหรอ แต่งตัวให้เด็กน้อยก็ว่าไปเอ้า อิจฉาเขาลูกกู
อืมเป็นตะไน
มันไม่ได้เกี่ยวว่าดารา
จะพูดเพื่ออะไร
มันเกี่ยวที่ว่าเอาอิจฉาอย่างว่าลูกมันบ่ได้แต่งตัวคือมานะ
อืม
เข้าใจบ่
มันเขาแต่งตัวดีมันตัวดีเนาะดีแล้วนิดหน่อย
That is about the chocolate salad.
อืม
Mommy,
ดีอีกละ
อืม
no, what is the
กิน กินไก่ KFC หมดนะ
แต่งตัวดีๆนะลูก FC จะได้ชมว่าสวยว่าสัน
เหมือนว่านุ่งว่าซ้อกับวาได้แบบ นุ่งว่าซ้อกับวาได้แบบ
มันเบ้าใส่ไง
อืม
ก็อีลีฮะแล้วผู้เข้าใจบ่บอดเนาะเขาก็ส้มมาน่ารัก เด็กน้อย
อืม
Oh, baby,
ชุ่มใจบอดจัง น่าเกลียด มันตี ลูกนะมันที่สะอาดหรือบ่สะอาดมันอยู่ที่พ่อแม่ดูแล
อืม
ดูแลให้เขาสะอาดเขาก็สะอาด
มันคิวเขานะ มันคิวหนา มันป้อง
เกลี้ยงคือยัง กูบ่ได้ย่องลูกกูบอกความจริง
เห็นว่านี่คลิปพาไปซื้อน้ำมาเลยเพิ่นเอาหลอดมาใส่น้ำแก้วกินน่ะ เฮ็ดเงี้ยยังมันจะเก็บไปทิ้งขยะ เอายังมันจับยังดีขึ้นมาแน่
แล้วให้กูแต่งโตให้ลูกกูนะสู้เขาเงินกูเงินสมองกู
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าบอกได้ทุกเรื่องเลยนะ แบบว่าให้เฮาเครียดทุกเรื่อง
กูไม่ได้เครียดหรอก
ครับ แบบมึงเฮ็ดดีกูก็บ่ว่าดีอะนะ อืม
เขาเอิ้นคนอิจฉาลูกมันบ่ได้แต่งตัวขึ้นมานากูคือจะซ้ำนั่นแหละ น้ำโค้กกินเยอะๆ โทรศัพท์ดูเยอะๆ
อืม
แล้วทุสิมาเดือดร้อนอย่างเราลูกกู หรือว่าลูกหลานสู้น่ะบ่เคยกินน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่บอกสู้จังเว้า กูห้ามมาได้ดอกห้ามเด็กน้อยยุคนี้สมัยนี้นะกับมือถือน้ำโค้กอ่ะ
อืม
ห้ามมาได้ดอก
คือว่าให้เล่นเป็นเวลา
เด็กน้อยมันสิเป็นมันได้แต่เด็กน้อยบางคนมันเบิ่งมันก็บ่เป็นมือถือนั่น อย่าไปตัดสินใจว่ามันเป็นน้ำมือถือ มือถือมันมีแนวดีและมีแนวเสีย
ก็ไปโรงเรียนมึงกู้ยังเปิดให้เบิ่ง
แม่นเขาทั้งเปิดของคอมพิวเตอร์ให้พุ่น
แล้ว อืมแต่ว่าเขาเปิดในกอเอ้ยกอไก่เขาก็ต้องเปิดไว้กอไก่เขาเบิ่ง
ถ้าลูกสู้เก่งกูก็ดีใจนำสู้จะไม่ต้องมาว่าใส่ลูกกูดอก ลูกกูมันบ่เก่งมันโง่ มันบ่แม่นเด็กน้อยอัจฉริยะอันอายุ2 ขวบว่าภาษาอังกฤษเป็น ลูกฉัน2 ขวบนะพูดอังกฤษนะแม่นแล้วครูสอนตั้งแต่อังกฤษมาแต่น้อย มันก็ว่าอังกฤษแล้ว
อืม บอกเขาว่าภาษาใดก็บอก
แต่สู้สิไปว่าเพียงไปเบิ่งนะลูกฝรั่งนะปีหนึ่งเขาก็ว่าอังกฤษ เขาอยู่ประเทศฝรั่ง แม่นบ่ เด็กน้อยมันกำลังจำ พัฒนาการอย่างกับขวบหนึ่งว่าสัน
เวอร์เกินไปแบบ
เวอร์แล้ว เด็กน้อยขวบหนึ่งเห็ดเพียงได้ ฮักก็เริ่มย่าง
อืม เวอร์
อันเปรียบเทียบค่ะนะ
แต่ว่าอันผู้พิมพ์นะก็ ทำเด็กน้อย
อนุบาล 2
อนุบาลสอง อืม
บ่มีไผรู้ดีเท่ากูกูเป็นแม่หรือการเลี้ยงลูกของกูนะเด้อสู้เห็นในคลิปนะสู้อาจจะตัดสินว่าลูกกูเป็นนั่นแนวนี้ เด็กพิเศษกูก็บ่ได้ตื่นกระหนกเพราะว่าบ่ได้มีแต่ลูกกู มีเป็นร้อยจังหวัดหนึ่งนะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะถ้าเป็นแต่ลูกกูเป็นเรื่องแปลกอยู่นะแม่นบ่พ่อใหญ่
อันนี้ อย่าลูก
กินไปแล้วไก่อะ
อืม หากินยังมันหยอกว่าอย่างไร อืม
ถ้าคนเขาจิตใจดีเขาก็ย่องเออน้องมันนะว่าคนเฮาบัดนี้เฮาสิไปเว้าให้เขาก็บ่ได้
อืม
เราต้องรู้จักรักษาน้ำใจ เบิ่งอีลูกมึงสกปรกกูขี้เกียจก็อย่าไปเว้าแบบนั้นค่ะ
เว้าแบบนั้นเว้าใส่พ่อแม่เขานั่น
แม่นอย่าไปเว้า ลูกไผไผกับแพงต่อให้สกปรกเขาก็ดมเป็นพ่อเป็นแม่นะ
สมมติว่าพ่อแม่เขาจูงลูกเขาย่างเล่นอยู่เนาะ กล้าบ่กล้าย่างไปทวงว่าลูกเจ้าทำไมขี้เหร่เนาะ
อ้าวตีนเตะปากเขาเลยแล้วไปเว้าใส่เขาแบบนั้น เขาโดดถีบปากเลยแหละแม่นบ่ล่ะ
อืม เว้ย
คือว่าบ่มีสิทธิ์ไปวิจารณ์เขาเลยคนเฮาน่ะ
มัน
ของเขา
อืม
เนี่ยของเขา
โอเคแล้วแม่เนาะ ดีครับ แม่นบ่
ว่ามาแล้วกูสุน